โอ้โหแน่นๆดอกนี้แปดร้อยแปดสิบทุกคนไหลไปอยู่อืม big win ไปหนึ่งที big win ไปหนึ่งทีทุกคน กดหยุดแถวเนี้ย mega win ไหลไป mega win mega win ไหลไปหยุดอยู่ที่ mega win เก้าร้อยยี่สิบบาทกดหยุด stop ก่อน เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 อีกแล้วนั่นเองอยู่กับเกม Roma X ของค่าย jili นั่นเองเออวันนี้เฮียจัดอีกแล้วกับทุน สามพัน บาททุกคน ก็ ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 ไปด้วยละกันทุกคนอีกหนึ่งอย่างอย่าลืมฝากกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook เฮียหมีพาวาร์ปไปด้วยละกันนะทุกคน มา วันนี้เฮียมาจัดทุน สามพัน บาทอีกหนึ่งรอบละกันทุกคน จัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวับ มามันจะแค่ไหนกันเทียววะกับ Roma X เนี่ยทุกคนเอ๊ะ มีการ์ดให้ใช้ไหมวะนี่เปิดไปก่อนเลย เปิดไปก่อนเลยหนึ่งการ์ด เปิดไปก่อนเลยหนึ่งการ์ดทุกคนเปิดไปก่อนเลยหนึ่งการ์ดอืมมา กดปุ๊บเข้า เข้าอันนี้เลยตีสิงโตปั๊บอืม นี่เอาเลิกเอาชัยก่อนเอาเลิกเอาชัยก่อนทุกคน เอาเลิกเอาชัยก่อน เป็น ศูนย์จุดหก เอาเลิกเอาชัยก่อนเป็นหนึ่งทีแล้วกัน คลิกไปที่ตรงกลาง ตีไปหนึ่งทีเออตีไปหนึ่งทีซ้าย ตีไปอีกหนึ่งทีกับด้านซ้าย ขวาบ้างโอ้สิงโตตบกูซะ สิงโตตบกูซะเอ้ย เหลือสองชีวิตเหลือสองชีวิตต้องไปต่อ แทงไปหนึ่งทีเออใส่เอฟเฟกต์เอา ไอ้นี่มันสวนไอ้นี่มันสวนมันต้องโดนกลางอีกหนึ่งที แล้วแทงไปอีก หลบหลบกูเหรอหลบกูก็แทงอีกหนึ่ง กูจะแทงอ่ะทำไมอ่ะเฮ้ย หลบกูซะอีกแล้วมึงเก่งเหรอ มึงเก่งอือหือไอ้นี่มันเอาเรื่องวะ ไอ้นี่มันเอาเรื่องวะ อืมแทงไม่สุด ฟันแม่งฟันแม่งเลยละกันฟันแม่งเลยละกัน ซ้าย ฟันอืมหลบกูอีกแล้ว กูจะฟันนะทำไมอ่ะ กูแทงก็ได้อะ เปลี่ยนอืมมันดื้อมันดื้อไอ้สิงโตนี่มันดื้อ ขอแทงอีกที เองก็หลบเก่งเกินเฮ้ย เองก็หลบเก่งเกินเองก็จะเก่งไปไหนล่ะเฮ้ย ขอฟัน ไอ้เวนเอ้ยไอ้สิงโตเวนฟัน กูหมดความอดทนกับมึงแล้วจริงๆเฮียหมดความอดทนกับมันแล้ว แทง เออ ไอ้กูแทงหน่อยละกัน แทง เออมึงโดนกูบ้างละกันมึงเป็นยังไงล่ะ ฟัน เออมันต้องอย่างนั้นสิเฮ้ย ฟันอีกหนึ่งทีเอออย่าตบกูนะอย่าตบกูนะอย่าตบกูนะ ฟันอีกหนึ่งที หลบ ฟันไอ้ ก็โดนเฮียไปก่อนละกัน แทง อืมอย่าตบกูนะไอเวนอย่าตบกูซะตบกูซะตบเฮียซะไอเวน มันตบเฮียแล้วล่าสุดมันตบเฮียแล้วไป เก้าจุดเจ็ด บาทเปิดหัวอย่างยอดเยี่ยม เปิดหัวอย่างยอดเยี่ยมมีอะไรใช้อยู่วะ อ่ามีรัวๆแต่เฮียเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เฮียเก็บไว้ก่อนแล้วกันไป กดมือกดมือบ้างแล้วกันรอบนี้ คอมโบหน่อยเพื่อน อ่าสวย มาต่อไหมโอเค อีกสองทีได้หรือเปล่าอย่างนั้นแหละสวย อีกหนึ่งทีตัวแพงมันขั้นเกิน อัตโนมัติแม่งเลยละกันปล่อยยาวเฮียบอกเลยปล่อยยาว เฮียปล่อยยาวทุกคนเยี่ย บาป กูยังไม่ได้เปิดเทอร์โบปะเนี่ย เออลืมเปิดขอโทษเฮียขอโทษด้วยละกันเออ ไป เออ คอมโบรัวๆไปดิ อ้าวมันต้องอย่างนั้นเออเอามันหลุดไปแล้วนี่หว่าไอเวนเอ้ย ไอเวนเอ้ยมันหลุดไปแล้ว ป้าบ เออคอมโบไปสวยงามเข้า feature เกมไปหนึ่งทีเออ เข้า feature ไปไปหนึ่งที big win มาหนึ่งรอบ <laughs> เป็นไงล่ะ big win หนึ่งรอบแล้วกันจัดไปที่ร้อยสามสิบห้าบาทก่อนละกัน ไปไหลไปห้ารอบ free game ห้ารอบ ยังไงอย่าว่าวนะมึงโอ้โหว่าวสอง เออสองจ่ายอยู่อ่าอ่า อ่ายังไงสิ ยังไงสิมึงอ่ะ อ่า โอ้โห เออคอมโบหน่อยขอเข้าไปหน่อยเอออีกสองทีอีกสองทีอีกทีหนึ่งเออไปต่ออีกสาม free game อีกสาม free game ทุกคนอีกสาม free game ป้าบ นะกูว่าว่าวหมดแล้วล่ะ รอบนี้จัดไปที่เงินรางวัลรวมที่สามร้อยสิบบาท ไปลุย ป้าบ อืมป้าบว่าวว่าวเอาว่าวกูว่าวรัวๆเอ๊บ อย่างนั้นแหละโล่มาก่อน โอ้โหไหลอะไรต่อดีวะเนี่ย <laughs> มันไม่มีอะไรเงี้ยไหลเลยว่ะคนไอเวเด้ยมาอย่างนี้แล้วกูจะไหลมึงยังไงวะเฮ้ย ตัวแพงมาขั้นอีกเออ เออ ไม่น่าจะไหลได้ไม่น่าจะไหลได้เออเต็มแผงในเวลาเป็นหนึ่งที เอ๊บ เอ๊บ อืม โอ้โหดอกนี้สวย อืม คอมโบหน่อยเพื่อน เอออีกหนึ่งทีอ๋อ อีกหนึ่งทีก็ไม่ให้กู โอ้โหเต็มแผงในเวลาไปกับโลอืมอีกสองที big win มาก่อนเลยละกัน big win มาก่อนเลยละกัน จัดไปที่ร้อยแปดสิบห้าบาท ปั๊บ อืมเต็มแผงเต็มกระดาน โอเคอีกสองทีไม่ให้ด้วย โอ้โหตัวแพงขั้นตัวแพงขั้นไม่น่าจะไหล เอออย่างนั้นสิ อย่างนั้นเพื่อนอีกทีเดียว องุ่นไปไหนวะเนี่ย องุ่นมันหาย เออ ขอกำไรพันเดียวพอแล้วอ่ะเฮียขอกำไรพันเดียวพอแล้วเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยโบนัสสามรอบสามตัวไม่ใช่เหรอวะเมื่อกี้ อะไรกันครับเนี่ย เอ๊บ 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 เอาไหลหน่อยเพื่อน big win มาอีกหนึ่งทีเออ สะบัดแรงไม่ได้ด้วยกล้องกูหายกูไม่เห็นหน้ากูเออแต่มาอีกร้อยสี่สิบทุกคนไปต่อ ปาก โอ้โหไหลหน่อยก็ได้เพื่อน นั่นมันต้องอย่างนั้น มันต้องอย่างนั้นอีกสองทีจัดมาอีกทีเดียวอือหือไอ้เวอาสะบัดแรงไม่ได้ด้วยหน้ากูหาย อืมสะบัดแรงไม่ได้ด้วย อาบ เปิบ อ๋อ หมดจะทนหยุดจะทนคนอย่างเธอสุดจะทนคนอย่างเธอ ปั๊บ เอิบ เอิบ อ่ะ อย่างนั้นสิสิงโตโอ้สิงโตหายไปไหนวะเฮ้ย สิงโตหาย โอ้ลุ้นอะไรได้บ้าง เฮียลุ้นอะไรได้บ้างวะเฮ้ย ปั๊บ องุ่น โอ้ you stop you stop stop ก่อนกูขอเพิ่ม bet หน่อยแล้วกันสามสิบไป bet สามสิบจัดไปปั๊บ องุ่น เอ๊บ อย่างนั้นแหละสวยงาม combo หน่อยครับเพื่อน combo หน่อยก็ได้เพื่อนองุ่นมาเออ โอ้โหตัวแพงขั้นเรียบร้อยกูจะไหลยังไงล่ะครับ เอา ได้การ์ดอีกแล้วได้การ์ดอีกแล้วอืมเต็มแผงในเวลาบางทีโอเคสิงโตมาไหมไม่มาลาก่อน อ้าวว่าวเรือ ว่าวเรืออย่างนี้เขาเรียกว่าว่าวเรือเรือบาบ เออ เอ๊ะ โลโอเคองุ่นไม่มีอ้าว สิงโตมาก่อน โอ้ไหลหน่อยก็ได้นะเพื่อน เออมันต้องไหลอย่างงี้องุ่นมาก่อนเอาองุ่นไปไหนวะ เอ๊บ สุดจะทนคนอย่างเธอ เอ๊บ เพื่อนกูเพิ่ม bet มาไม่ใช่เพิ่ม bet มาว่าวนะกูยังไม่เห็นมึงเข้า feature เกมเลยเนี่ยเฮ้ย เอาว่าวรัวเอาว่าวรัวเอารัวเอารัวไปเลยเออไอ้ไม่ได้อย่างนั้นองุ่นมาก่อนปาบ เอออีกทีเดียวเอาอีกทีเดียวก็ไม่ให้กูอีกแล้ว เออเต็มแผงในกระดานอย่างนั้นแหละสวยโอ้ตัวแพงขั้นจบเลยตัวแพงขั้นนี่คือจบทุกคนไอเวนมันจะลงมาขั้นทำไมเยอะแยะวะเอา กำไรที่หามากำลังจะหายไปหมดแล้ว เอบ เอบอ่าอ่าเรียบร้อยเต็มแผงมาหนึ่งทีแล้วก็หายไปเลยเอ้ยเต็มแผงมาหนึ่งทีแล้วก็หาย อืมเอาเอาเข้าไปไอเวนเนี่ย กูหมุนมือดีกว่าไหมเนี่ยเฮ้ย กูเบ็ดสิบห้าบาทยังไหลกว่านี้อีกนะเฮ้ย เอายังไงสิ เพื่อนมึงไหลหน่อยก็ได้มึงไม่ต้องเกรงใจกู เออ อืม เงียบ อืมดอกนี้แน่นไปหนึ่งทีว่ะเอาแล้วก็หาย ปาบ เติบ อืมเงียบ ปาบวายเชื่อมาสวย ปาบ เอา ไม่รู้จะจ่ายยังไงเลยทีนี้ มีดาบแถวสามไม่มี อาวุธแถวสามไม่มี เติบ โอ้โหตัวแพงขั้น อ๋อรัวหยุด stop stop ก่อนใจเย็นๆหมุนมือแม่งเองเลยแล้วกัน โอ้โหว้าวรัวเกินหมุนมือก็ไม่ได้ต่างจากหมุนฟรีจริง หมุนออโต้อะทุกคน มึงจะกินกูทุกวันเลยปะเนี่ยเฮ้ยมึงให้กูแค่ตาแรกที่กูมาทดลองเล่นมึงแล้วมึงก็ไม่ให้กูเลยว่างั้นเถอะ เออ เอาแล้วเอาแล้ว ไม่ให้กูเอากูปรับสี่สิบห้าด้วยเอาดิไม่ให้เฮียปรับสี่สิบห้าเอาดิมา กูสู้บอกเลยกูสู้ กูสู้ขาดใจอ่ะ กดค้างก่อน เฮ้ยคอมโบอยู่วะ ร้อยหมุน ร้อยร้อยเอาร้อยเอาร้อยหมุนไป เอาร้อยหมุนทุกคนมาดูกันสิร้อยหมุนจะได้ผลประกอบการที่ดีหรือเปล่า bet สี่สิบห้าสู้แม่งด้วยเอาดีป่ะ bet สี่สิบห้าสู้ด้วยมา ปั๊บ อ่ะ เออ สู้ไปก็แค่นั้น ปั๊บ เอ๊บ อืม เฮ้ยไหลเยอะ สิงโต อ๋อเข้า free game ก่อนเลยแล้วกัน เข้า free game จัดมาสามเกม free game สามเกมนะอ่าเรียบร้อยว่าวล้วนไอเวท อ่า กูควรจะชื่นใจดีไหมเนี่ยเฮ้ย เออเข้าทางทีให้กูนิดเดียวเออกูเลยอย่างชอบมึงเลยจริงๆ เฮ้ย อ่ะ เอาแล้ว เอาแล้ว อ่ะ ยาวๆไปแดกกูเนี่ยยาวๆไปไอเวท แดกกูยาวๆไปเลย ปั๊บ อืม โอ้เข้า free game อยู่ ยังเข้า free game ให้กูอยู่มาสามเกมดูดิมึงจะว่าไว้กูไหมล่ะอ่ะปั๊บ อ่าไหลอยู่อีกสองทีสวยงามสวยงามอ้าว กูกำลังชมว่าสวยงามอยู่เลยไอเวนเอ้ย ว้าวซะอีกสองรอบสุดยอด very good เขาเรียกว่า very good เนี่ยทุกคน ไปสามร้อยเก้าสิบ ปั๊บ อืม อืมเต็มแผงในเวลาสี่สิบห้าบาท องุ่น เดี๋ยว รับรับโชคไหมล่ะกูเนี่ยชุดพับรับโชคเนี่ยมีกับเขาบ้างไหมเฮ้ยโอ้ยแน่นๆไปหนึ่งที big win เลยละกันเฮ้ยยาฮู big win ไปหนึ่งที ไหลไปที่สามร้อยสิบห้าบาทอ่าต่อชีวิต ต่อชีวิตได้ไปต่อตับ เกมยาวตลอดเล่น Roma X เนี่ย อืม มันต้องบึ้มบัมซัมเบ้สักทีสิวะ ไม่เคยหมุนเข้าแบบ free game ข้างนอกแบบสามตัวติดๆเลยโคลอเซียมเนี่ยไม่เคยจะมา อืมนั่นตัดกูทิ้งซะโคลอเซียม ไหลมาอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่ง combo ไหลไปหรือเปล่าโอเคอีกสาม feature เกม จ่ายหน่อยเถอะเพื่อนไหลๆแบบไหลๆรัวๆรัวๆเป็นไหมล่ะ เออ อ่าโอเคหมดหมดไฟอย่างนี้เขาเรียกว่าคนหมดไฟ จัดมาที่สามร้อยสิบห้าบาท เอาอีกแล้ว เครือข่ายมีปัญหาเฉยเลยอ่าเล่นกูแล้วคือเล่นกูแล้ว คือเล่นเฮียแล้วงั้น เบ็ดเพิ่มไป เอาไหลเฉย ไม่ดีเท่าที่ควรร้อยหมุน อืม ไหลไปอยู่ โอ้ยไหลไม่ได้เท่าไหร่เลย โอ้โหแน่นๆดอกนี้แปดร้อยแปดสิบทุกคนไหลไปอยู่อืม big win ไปหนึ่งที big win ไปหนึ่งทีทุกคน กดหยุดแถวเนี้ย mega win ไหลไป mega win mega win ไหลไปหยุดอยู่ที่ mega win เก้าร้อยยี่สิบบาทกดหยุด stop ก่อน โอ้ เฮียแล้วไม่อยากเสียเลยกูขอ สามพัน บาททวนกูเอาทุนกูคืนก่อนได้ไหมล่ะ โอ้โหกูรู้สึกเจ็บว่ะทุกคนเหมือนจะไม่ให้ไปต่อเท่าไหร่ กูอยากเอาทุนกูคืนแล้วตอน ไปต่อหรือพอแค่นี้ เฮียว่าเฮียพอว่ะเหมือนจะไม่ได้ว่ะ ไว้ค่อยมาแก้มือมันใหม่แล้วกันทุกคน นะเฮียว่าเฮียน่าจะไม่ได้ไปต่อว่ะ อุตส่าห์มันอุตส่าห์คืนทุนให้เราแล้วนะเว้ย ว่าไปเล่นเกมอื่นยังรุ่งกว่านี้หรือเปล่าวะเฮ้ย อืม อืมเต็มแผงในบาดาล เฮียว่าเฮียต้องพอเฮียว่าเฮียไม่ไปต่อแล้วทุกคนพอก่อนไอ้เฮียมันแดกกูยับเลยกว่ามันจะคืนทุนมาให้กูเนี่ยกว่ามันจะคายทุนมาให้กูกูเกือบตายทุกคนเฮียเกือบตายโอ้โหไหลไม่เท่าไหร่เลยวะ อ่ะทิ้งทวนให้นะ ทิ้งทวนให้กับ ไอ้ตัวนี้แล้วกันไป ทิ้งทวนคอลอสเซียมให้แล้วกันทุกคนอืมเฮียต้องถอยแล้ววะ มันเกินไปวะ มันเอาเกินไว้มาแก้แค้นให้ใหม่แล้วกันนะเฮียติดให้พวกเองหนึ่งหนึ่งรอบแล้วกัน เฮียติดไว้ก่อนหนึ่งรอบเดี๋ยวเฮียมาคืนหนักๆให้เลยหนึ่งรอบแบบว่าจัดเต็มแบบไม่มีหยุดอะไม่มีหยุดอะพวกเองก็ดูคลิปยาวไว้แล้วกันนะไม่มีหยุดอะ ก็คือจัดให้แบบหนักๆแทงไปก่อนหนึ่งที แทงอีกที เป็นไงล่ะ กลางลุ โดนตบ ไอเวนเอ้ย เหลือสองชีวิตเลยกูแทง หลบกูทั้งนั้น เอาอ๋อกูคลิกตรงนี้ทำไมออกตรงนู้นล่ะเฮ้ยแต่ก็ได้ฟันอยู่นี่ตรงนี้ฟันอีกที หลบ ฟันอีกทีเอาแทงว่ะรอบนี้จับ อีกทีก็แทง เองก็หลบเก่งขึ้น ตรงกลางเลยแล้วกันปั๊บหลบอีกแล้ว ฟัน หลบกูก็ตรงกลางอะมึงทำไมกับกูอะ กูก็พยายามตรงกลางอะมาดิอืม อีกที อืมโดนกูแทงไปซะโดนกูเฮียแทงไปซะ ขวา ฟัน ขวาอีกที แทง ต้องโดนอย่างงั้นตรงกลางเอาโดนสิงโตตบ อ่ะโดนสิงโตตบ ซ้าย ฟันเอาไอ้เหี้ยสะบัดแรงไม่ได้ด้วยกล้องหาย เอออย่างนั้นแหละสวยงามเพื่อน ซ้ายรูรูอ่ะซ้ายยาว ซ้ายยาวไป ฟัน เออมันต้องอย่างงั้น ฟัน เออให้มันโดนซะบ้าง เออสัตว์เอ้ยเรียบร้อยกูโดนตบซะ โอเคจัดมาที่เจ็ดสิบเจ็ดบาทรอบนี้ โอเควันนี้เฮียก็พาพวกเอ็มมาวาร์ปอยู่ที่เกม โรม่า X ของค่าย jili นั่นเองก็พอแล้วทุกคนแม่ง มันไม่ได้คืนอ้าว big win มาเถยเลย ศูนย์จุดหก มันไม่ได้คืนทุนให้กูง่ายๆเมื่อกี้กูเกือบตายกูลงไปพันกว่าทุกคน ก็ จัดไว้ค้างไว้ก่อนเดี๋ยวรอบหน้าเฮียมาเอาคืนให้นะสำหรับ Roma X ขอแปะพวกเองไว้ก่อนแล้วกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยละกันนะทุกคน วันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น